เธอเป็นคนเดิมคนเดียวที่แสนดี เป็นใครบางคนที่คอยคิดถึงกัน เธอเห็นว่าฉันเป็นคนที่สำคัญจะกี่คืนจะกี่วันยังห่วงใยกันเสมอ เธอเป็นแรงใจให้กับฉันในความเป็นจริงและความฝันฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ โอ้ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน มีวันที่ฉันอาจละเลย เป็นความเคยชินที่ดูเฉยๆไป คงมีบางทีที่เธออาจน้อยใจแต่ไม่เคยจะมีใครแทนที่เธอในใจฉัน ไม่มีอะไรที่ขาดหายไม่มีอะไรที่น้อยลงก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ โอ้ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน เธอเป็นแรงใจให้กับฉันในความเป็นจริงและความฝัน ฉันรู้ว่าฉันจะยังมีเธอ ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ โอ้ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ โอ้ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่งให้เราได้เจอ ให้เรารักกัน ขอบคุณค่ะ
V4 คุณนิวครับ คุณแมวครับเชิญครับ
น้องนิวครับ ตอนจบนะฮะอันเนี้ยดี <laughs> น่ารักดี น่ารักดีพี่อยากจะบอกว่า น้องนิวเลือกเพลงที่มันเกินตัวไปนิดนึง
ค่ะ
จริงๆคือว่าเพลงเนี่ยมันหนักมันมีความเป็นร็อกมันมีเสียงกีตาร์หนักๆกลองหนักๆแต่ว่าเสียงน้องนิวเนี่ยมันไม่ค่อยมีพลัง
ค่ะ
นะครับอาจจะต้องไปปรับปรุงในเรื่องของพลังเสียงนิดนึงแล้วก็เลือกเพลงให้เข้ากับตัวเองมากกว่านี้แล้วก็ความเพี้ยนต้องปรับปรุงเพราะว่าดนตรีมันหนักไงแล้วเราร้องได้ไม่เท่าดนตรีมันก็เลยต้องตะเบงแล้วมันจะเพี้ยนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องปรับปรุง
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีครับ
คุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีจานิว
สวัสดีค่ะ
ครับ สัปดาห์นี้พัฒนาขึ้นในเรื่องของแววตาสีหน้าการเล่นนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีเลย เพราะว่าพี่รออยู่ความสดใสอันนี้
ขอบคุณค่ะ
แต่ยังไม่มากพอยังได้อีก สนามเด็กเล่นตรงนั้นนะเป็นของหนู เต็มที่จะวิ่งจะทำอะไรจะเดินจะตีลังกาอะไรก็ได้หมดทำให้รู้สึกว่ามันเป็นที่ของหนูให้ได้นะครับ ยังขึ้นมายังแบบว่ามันอึ้งๆไม่มั่นใจสายตายังแบบล็อกแรกอยู่นะครับ ส่วนเรื่องร้องก็ยังเป็นคาราโอเกะอยู่นะครับเหมือนร้องคาราโอเกะอยู่ ก็คือว่าร้องตะเบงแล้วก็ยังไม่มี dynamic ขาดชั้นเชิงเทคนิคอยู่เยอะนะครับ บางทีการแสดงเนี่ยมันจะต้องมีการ plan ท่าทางด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าเราจะมีแบบอย่างท่าจบเนี่ยดีมาก แต่ตอนช่วงกลางเพลงเนี่ยบางทีมันเหมือนหมดมุกแล้วอะเราจะทำอะไรดีว่าอย่างเงี้ยจะคิดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้เราแบบดูไม่ค่อยไปเท่าไหร่ตอนนี้ก็คิดว่าพัฒนาต่อไปได้ครับโชคดีครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
คุณปังครับ
สวัสดีครับน้องนิว
สวัสดีค่ะ
ฟ้าส่งฉันมานะครับ ฟ้าส่งน้องนิวมาร้องเพลงให้พี่ฟัง แต่นรกส่งพี่มาคอมเมนต์น้องนิวนะครับ น้องนิวน่ารักขึ้นนะสวยขึ้นด้วยเพราะว่าอ้วนขึ้นใช่ไหม นั่นแหละดีแล้วไม่เป็นไรเรายังเด็กอยู่นะครับ การร้องเนี่ยเห็นได้ชัดว่าพัฒนาขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำคัญในการร้องก็คือเวลาร้องโน้ตยาวๆนะจะทำให้เราร้องเพี้ยนเสมอเราต้องหัดควบคุมเสียงให้ได้สาเหตุเป็นเพราะแรงเราน้อยอย่างที่พี่แมวบอกต้องไปฝึกออกกำลังนะครับแล้วก็ เรียนรู้เรื่องดนตรีเยอะๆนะครับความเพี้ยนของตัวโน้ตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับฟังเพลงเยอะๆแล้วก็ปรึกษาจาก voice trainer นะครับขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เชียร์นิว
ขอบคุณค่ะ
โหวต V4 ครับ